สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ นี่เป็นของน้องจากสุรินทร์ค่ะ จะเป็นแบบสกุชชี่มินินะคะ มีเป็นมินิมิกกี้เมาส์นะคะ เป็ดมินินะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ headband หมานะคะ สุนัขจิ้งจอก ชามข้าวญี่ปุ่น กล่องนมนะคะ กระต่าย แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบหมีนะคะ เป็นแบบมินินะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ เป็นสลามกาแล็กซี่กากเพชรนะคะหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้นะเป็นชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะเป็นแบบไอติมวิปครีมค่ะ นี่นะทั้งหมด ห้า ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นโลคิตตี้นะคะซาลาเปากับฮะเก๋าอย่างละชิ้น แพนกวินนะคะ แล้วก็เป็นมาการองค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกมีเป็นซาลาเปากับฮะเก๋านะคะ อย่างละชิ้น ลูกแตงโมนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็อันนี้เป็นแบบกล้วยจิ๋วนะคะ ชามข้าวญี่ปุ่นมินิ กล่องนมมินินะคะ แล้วก็แพนเค้กกระต่ายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกก็จะมีเป็นกล้วยจิ๋วนะคะหนึ่งลูกบอลแตงโมนะคะ headband แพนด้า ไอติมวิปครีมค่ะ แล้วก็เป็นปูมินิ ช็อกบอลมินิ ส้มนะคะ หัวโคอาล่า สุนัขจิ้งจอก แล้วก็จะมีเป็นมินิ bun อีโมจิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็จะมีเป็นนางเงือกนะคะ นางเงือกเด็กแล้วก็เงินทอนด้านใน อย่างต่อมามีเป็นสลามกาแล็กซี่นะคะ สลามสีสายผสมสีขุ่นกากเพชร แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสายผสมขุ่น glitter ดาวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์ค่ะ จะมีเป็นสลามกาแล็กซี่กากเพชรนะคะหนึ่งสลามสาย แอล คิว แอล นะคะ แล้วก็เป็นแบบสลามนกฟลามิงโกนะคะ อันนี้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนอุนจินะคะ สีอีสานลุงนะคะหนึ่งกระปุกนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์นะคะ เป็นแบบซาลาเปากับฮะเก๋าค่ะอย่างละชิ้น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ลูกท้อ กล้วยจิ๋วนะคะ แพนเค้กกระต่าย โลคิตตี้นะคะ แบบไม่มีหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบมีหน้านะคะ มาการองนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นส้มมินิอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ มีเป็นแพนเค้กกระต่ายนะคะหนึ่งลูกท้อ แล้วก็ซาลาเปากับฮะเก๋าอย่างละชิ้น กล้วยจิ๋วนะคะ สตรอเบอรี่ไซส์เล็ก ไอติมวิปครีม โลคิตตี้นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นปูมินิ headband แพนด้า แล้วก็เป็นแบบสตรอเบอรี่มินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีค่ะ ก็มีเป็นแบบพุดดิ้งไซส์เล็กนะคะหนึ่งซาลาเปากับฮะเก๋าอย่างละชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นลูกท้อ แตงโมนะคะ ลูกบอล แล้วก็นี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อุ้งเท้าแมว มินิ bun อีโมจิ กับช็อกบอลมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีค่ะ มีเป็นปังปองคาบินะคะหนึ่งคุกกี้หมานะคะ อันนี้เป็นอูฐแล้วก็เป็นสลามลูกบอลโฟมนะ อีกหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ ก็เป็นแบบของไซส์เล็กนะคะ จะมีเป็นลูกบอลแตงโมนะคะสองกล้วยจิ๋วนะคะหนึ่งแล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นเฟรนช์ฟรายไซส์เล็กนะคะสองชิ้น ไอติมวิปครีมนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นโลคิตตี้นะคะ แบบมีหน้ากับแบบไม่มีหน้านะคะ องุ่นนะคะสองชิ้น แพนเค้กกระต่ายนะคะสองอันนี้จะเป็นแบบไข่สีน้ำตาลนะคะสองชิ้น แฮมเบอร์เกอร์ราดซอสนะคะ พุดดิ้งนะสองค่ะ ลูกท้อ แล้วก็เป็นแบบเห็ดบ้านแพนด้า แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ กับมาการองค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบโดนัทกบนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นฮอทดอกนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากยะลานะคะ ก็เป็นแบบสกุชชี่มินินะคะ มีเป็นแบบตาโตนะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ เห็ดบ้านหมานะคะ เป็ด สุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบหมีคูมะนะคะ ปังหน้าแมว กระต่ายนะคะ กล่องนม สตรอเบอรี่ ลูกพีชมินิ แล้วก็จะเป็นชามข้าวญี่ปุ่นมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ มีเป็นแบบอุนจิสับปะรดนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นของไซส์เล็กนะคะ มีเป็นแพนเค้กกระต่ายนะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ กล่องนม แล้วก็ที่เหลือเป็นมินินะคะ มีเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบปลาหมึกนะ สตรอเบอรี่ ส้มนะคะ อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกอีกแบบ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นกระต่าย ขนมปังหมานะคะ มิกกี้เมาส์ ตาโตนะคะ แล้วก็จะเป็นเป็ดค่ะ อันนี้น้องยังไม่ได้อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกจะเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งไอติมซันนี่ไซส์กลางนะคะ แล้วก็เป็นแบบเฟรนช์ฟรายสายรุ้งนะคะ คัพเค้กสายรุ้ง ข้าวโพดนะคะหนึ่งกล้วยจิ๋วแล้วก็ลูกท้อค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลำปางนะคะ ก็จะเป็นสลามนะคะ เป็นสลามสีใสผสมสีขุ่นรูปดาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสลามกาแล็กซี่กากเพชรนะคะ อย่างต่อมาเป็นแบบพายสับปะรดนะคะนี่นะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นนางเงือกเด็กนะคะหนึ่งอันนี้เป็นเค้กปอนมินินะคะ แพนเค้กกระต่าย ไอติมวิปครีม ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้อย่างละสองชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นแบบไอติมวิปครีมอีกหนึ่งนะคะ กล่องนมมินิ กล้วยจิ๋ว สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบโคอาล่าสองชิ้น ส้มมินิหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ เป็นแบบพวงกุญแจตุ๊กตาหมีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกระบี่นะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแบบข้าวโพดนะสองชิ้นนะคะ คุกกี้หมานะคะหนึ่งไอติมวิปครีมนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะสองแล้วก็เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ราดซอสนะคะสองชิ้น โลคิตตี้นะคะ แบบมีหน้า แล้วก็จะเป็นแบบแพนเค้กกระต่ายนะคะสองชิ้น สตรอเบอรี่มินินะคะสองลูกบอลแตงโมนะคะ ปูมินิ แล้วก็เป็นแบบพุดดิ้งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ อย่างแรกนะมีเป็นคุกกี้หมานะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นแบบซาลาเปามินินะคะ นี่นะคะสี่ชิ้น ต่อมาเป็นแบบผ้าเก่านะคะสี่ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสตรอเบอรี่มินินะคะ สามชิ้น แครอทมินินะสองส้มมินินะคะสามชิ้น มาการองค่ะแล้วก็เป็นแบบไอติมวิปครีมลูกท้อนะคะสองลูกพีชมินินะคะสองชิ้น แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะมินิ bun อิโมจิค่ะสองมาการองนะคะอันนี้เป็นองุ่นแล้วก็จะมีเป็นแบบไข่สีน้ำตาลนะอีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีสองกล่องนะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบไอติมกูริโกะนะคะ นี่นะทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากตรังค่ะก็จะมีเป็นสลามกากเพชร แอล คิว แอล นะคะสลามกาแล็กซี่แล้วก็อันนี้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะอุนจินะคะหนึ่งโดนัทมาโพนี่นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็จะเป็นหัวหมีเบสดอนะคะคุกกี้หมาโดนัทคิตตี้จัมโบ้นะคะชินามอนแล้วก็จะเป็นแบบลูกบอลแมวนะคะอย่างละชิ้น ไอติมวิปครีมนะคะสองฮะเก๋านะคะลูกท้อไข่สีน้ำตาลนะคะแล้วก็นี้จะเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะโลคิตตี้หนึ่งชิ้นนะอันนี้เป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรนะคะก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแบบไอติมสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำปั่นนะคะ นี่นะ สองชิ้นนะคะอันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ แล้วก็กล่องที่สองของน้องนะคะจะมีเป็นคุกกี้ เอ็ม แอนด์ เอ็น นะคะสองชิ้นแล้วก็วาฟเฟิลนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะก็จะมีทั้งหมดสามกล่องนะคะกล่องแรกนะจะมีเป็นลูกพีชนะคะสองชิ้นแล้วก็อันนี้เป็นฮอทดอกนะคะสามชิ้นโดนัทม้าโพนี่นะคะอีกสองชิ้นค่ะต่อมากล่องที่สองนะคะก็จะมีเป็นแบบลูกท้อจัมโบ้นะคะสองชิ้นไอติมโคนกลวยนะคะสองจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์นะคะนาอูมามิสองชิ้นแล้วก็จะมีเป็น animal โดนัทนะคะอีกสองชิ้นค่ะ ต่อมากล่องที่สามนะคะก็เป็นของไซส์เล็กกับมินินะคะแบบไปนะคะหนึ่งชุดค่ะ ก็ขอบคุณน้องทางยี่สิบสามคนมากๆเลยนะคะ